Land Cruiser VX80 นะคะ ต้องมาเติม item สำหรับชาวโอแลนด์นะคะ เป็น Shadow Awning 270 องศาของ Alu-Cab ค่ะ กางง่ายเก็บง่ายรอบด้านเลยนะคะ ให้ร่มเงาแล้วก็ให้พื้นที่ area ได้เยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งด้านข้างรถนะคะ ยาวมาจนถึงด้านท้ายรถเลยค่ะ อิมผู้หญิงคนเดียวก็กางได้เก็บสบายแน่นอนค่ะ และพายุเข้าใช่ไหมคะ กลัวลมแรงๆ ขาค้ำค่ะ ชุดขาค้ำมาด้วยนะคะ ก็เอาลงได้เลยนะคะ พร้อมกับตอกชุดสมอบก คันนี้ยังไม่หมดค่ะ ตัวนี้เป็น Drawer System นะคะ เป็นลิ้นชักเดี่ยว Iron Man 4x4 ของเรานะคะ ตัวนี้พิเศษสุดๆเลยมากับระบบล็อกด้วย มีกุญแจล็อกนะคะสำหรับเก็บของมีค่า เปิดก็ง่ายๆค่ะ รางสไลด์ของเขาเป็นรางสไลด์คู่นะคะ เพิ่มความแข็งแรง แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะ รับน้ำหนักได้ดีมากเลย ข้างในนะคะ บุสักราชกลัวของชนด้านข้าง ของเราจะเสียหาย อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะบุสักราชเก็บเสียงได้อย่างดีนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะคะ เรามี 3 ขนาดด้วยกัน 90 1 เมตร แล้วก็เมตร 30 ค่ะ ลูกค้าเลือกที่ 90 เซนติเมตร สำหรับ Land Cruiser ตัวนี้กำลังลงตัวเลยนะคะ ขนาดนี้ไซส์นี้ค่ะ ข้างบนค่ะ ก็จะมาด้วยกับรางสไลด์ตู้เย็นนะคะ จาก Alu-Cab เช่นกันค่ะ ไม่ได้แค่สไลด์อย่างเดียวนะคะ เขายังทิ้วลงมาได้ด้วยนะคะสำหรับเปิดตู้เย็นเอาของอะไรอย่างนี้ทิ้วลงมาจ้าแบบนี้ค่ะง่ายๆนะคะ มาพร้อมกับสายรัดตู้เย็นนะคะ ตรงนี้เรามีมาให้ด้วยนะคะสำหรับสายรัดตู้เย็นนะคะยังมีอีกนะคะ อุปกรณ์คันนี้นะคะ จะมีกล่องเก็บของอเนกประสงค์นะคะ จาก Iron Man ด้วยนะคะ ก็วางไว้ล็อกตรงนี้ลงตัวเลยทีเดียวค่ะ คันหน้าอิ๋มจะพามาชมคันไหน ติดตั้งคันไหนเป็นอุปกรณ์แบบไหนนะคะ ต้องรอติดตาม แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจของ Ironman 4WD Thailand ด้วยนะคะ ทั้ง YouTube IG นะคะ Facebook แล้วก็ Line Official ก็ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ